สนับสนุนโดย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ Gift Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณนะครับ วันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันครับที่ท่านผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่ จะต้องได้รับแรงบันดาลใจดีๆ กลับไปอย่างแน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ท่านที่เป็นสุภาพสตรีที่กำลังรู้สึกว่าอยากจะได้มีโอกาสมีส่วนในการร่วมสร้างความสำเร็จให้กับครอบครัว วันนี้ชีวิตของแขกรับเชิญของเราครับ เป็นชีวิตที่น่าสนใจ และก็มีวิธีคิดและก็วิธีการดำเนินชีวิตที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับท่านผู้ชมได้อย่างดีทีเดียวครับ นั่นก็คือนักธุรกิจเครือข่ายของกิฟฟารีนนะครับ ผู้บริหารระดับ Grand Paradise คุณลัดดาวัลย์ เอี่ยมทองคำครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Gift Inspire นะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมได้เกริ่นเอาไว้แล้วบอกว่าพี่เนี่ยน่าจะเป็นตัวอย่างของผู้หญิงนักสู้คนหนึ่งนะที่อยากจะสร้างความสำเร็จแล้วก็ความมั่นคงให้กับครอบครัว
ค่ะ
แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีของคนที่ใช้ชีวิตด้วยนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมหลาย ๆ คนอาจจะรู้จักพี่มาแล้วบ้าง
ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ที่ชมรายการอยู่ทั่วประเทศ อยากรู้จักเพิ่มเติมนะครับ อยากรู้จักเพิ่มเติมผมทำหน้าที่เป็นตัวแทนท่านผู้ชมนะครับ ถามคำถามที่อาจจะบางครั้งไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนี่ แต่เราจะให้มาเปิดเผยในรายการของเรานะครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมถามพี่ลัดดาวัลย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าย้อนกลับไปสู่วัยเด็กเลย พื้นเพพี่เป็นคนจังหวัดอะไรและชีวิตในวัยเด็กของเด็กหญิงลัดดาวัลย์เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็นคนจังหวัดระยองค่ะคุณพ่อเป็นคนระยอง
ครับ
แต่คุณแม่เป็นคนสุพรรณ
ครับ
มาอยู่ตัวติเองเนี่ย ตัวดิฉันเองเนี่ยมาเกิดที่ระยอง
ครับ
นะคะ ก็ตั้งแต่โตมาแล้วก็จำความได้พ่อแม่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน นั่นแยกทางกัน
อืม
ตัวติเองอยู่กับแม่
ครับ
<laughs> แม่ก็
มีพี่น้องกี่คนฮะ
มีพี่น้องกับแม่กับพ่อเนี่ยมีคนเดียวค่ะ
อ๋อ เป็นลูก
เป็นลูกคนเดียวเพิ่งพ่อแม่เป็นแม่ที่สอง
เป็นลูกคนเดียว ครับครับ
ค่ะ
ครับ
ก็มีลูกกับแม่แม่มีลูกอ่ะคนเดียว
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วคุณพ่อก็ไปมีครอบครัวใหม่
เขามีครอบครัวของเขาอยู่แล้วค่ะ
มีครอบครัวใหม่เท่ากับชีวิตในวัยเด็กก็อยู่กับแม่
ค่ะ อยู่กับแม่ค่ะ แม่ก็
โตขึ้นมานี่เรียกว่าเห็นแม่ดูแลเรามาโดยตลอดเลย
ใช่ค่ะก็มีแม่ก็มีอาชีพค้าขาย
ครับ ครับ
ตอนแรกเลยนะบ้านอยู่ในไร่อยู่ในทางปลวกแดงก่อนนะคะตอนเด็กๆอ่ะเล็กๆเลยอ่ะบ้านอยู่ในทางปลวกแดงนู้นนะคะ
ครับ ครับ
แล้วแม่ก็พลิกผันจากการที่เป็นชาวไร่ก็ออกมาทำอาชีพค้าขาย แม่ก็มาขายของพอเริ่มเข้าป.1 ป.2 เนี่ยแม่มาขายของอยู่ที่ตลาดของนิคมหมู่บ้านนะคะ
ครับ
ในตลาดแถวบ้านนะคะ
ครับ
ตัวที่เองก็เห็นอาชีพการค้าขายของแม่เนี่ยก็ทำขายของขายกล้วยทอดขายอะไรกับแม่มาตลอดเลย แม่เป็นคนที่ ทำขนมอร่อยในตลาดตรงนั้นเลยค่ะ
อืม ครับก็เรียกว่าคุณแม่จากชาวไร่เปลี่ยนมาค้าขายแล้วก็มีฝีมือในการทำขนมด้วยเมื่อกี้แทนตัวเองว่าพี่ติ๊ด
ค่ะ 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 ค่ะ
นะต้องถามพี่ติ๊ดว่าเราก็เห็นคุณแม่เนี่ยค้าขายมาตั้งแต่เด็กแล้วเราก็ไปเรียนหนังสือตอนอยู่ชั้นประถมนี่คุณแม่ก็ค้าขายแล้วนะ
ใช่ค่ะ
และตอนเราเป็นเด็กเนี่ยเราเคยคิดไหมว่าเราอยากจะค้าขายเหมือนคุณแม่
ก็ชอบค่ะเพราะว่ามีตังค์ทุกวัน
ครับ ครับ
ชอบมากเลยอาชีพค้าขายเพราะว่าตอนที่อยู่ในไร่อะเด็กๆเนี่ยเวลาเราจะทานอะไรมันทานไม่ได้มันไม่ค่อยมีอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่พอมาอยู่อาชีพค้าขายที่แม่อยู่เนี่ยมาเช่าบ้านอยู่กันกับแม่เนี่ย
ครับ
เรามีตังค์ใช้เรามีเงินกินทุกวันทุกวันเนี่ยเรารู้สึกมีเงินเข้าบ้านตลอดเพราะมีเวลาแม่ค้าขายของต้องมีกระป๋องสตังค์ใช่ไหมคะแล้วในฐานะที่ตัวที่เป็นเด็กอ่ะก็จะมีเงินหยิบใช้ตลอด
มีเงินเข้าบ้านตลอด ครับ อืม ครับ
จิกได้ตลอดค่ะ
<laughs> เขาบอกกระป๋องสตังค์นี่ถือว่าเป็นความขลังอย่างหนึ่ง
ความขลัง
ว่าเขาต้องเลือกด้วยนะว่ากระป๋องอันเนี้ย
ต้องเก่าแล้วเก่าอีก
ต้องเก่าแล้วเก่าอีกแล้วเขาว่าไม่ยอมเปลี่ยนกระป๋อง
ไม่เปลี่ยนค่ะไม่เปลี่ยน
เพราะเขาถือว่ามันเป็นเคล็ด
ใช่ค่ะใช่ใช่
นะ ฮะแล้วเราก็มีความรู้สึกค้าขายนี่ดีจัง
ค้าขายนี่ดีค่ะ
นะ ได้สตังค์ใช้ตลอดเวลา
ค่ะ
แล้วพี่ติ๊ดก็ได้มีโอกาสช่วยคุณแม่บ้างไหมฮะ
ช่วยค่ะทำตลอดเลยทำขนมทำอะไรกับแม่ตลอดเลยแม่ก็จะจ้าง
ครับ
มากกว่าจะมีทำขนมกล้วยทอดไข่หงส์ซาลาเปาอะไรเงี้ยเราก็มีหน้าที่ตื่นขึ้นมาเราก็ช่วยเขาทำฉาบขนมทำอะไรเงี้ยเอาไปขายร่วมกับเขาค่ะ
ครับ ครับ
แล้วพอช่วงไปโรงเรียนก็จะรับไปขายเพราะแม่เขาส่งด้วย
อ๋อ
เราก็ได้กำไรร้อยละ3 บาท
ครับ
100เราก็ได้3 บาทอะไรเงี้ย
ตอนนั้นอายุกี่ขวบอะที่ช่วยเขาทำ
ตอนนั้นประมาณ ป.4 ป.5 นะคะ
ป.4 ป.5 เริ่มได้กำไรร้อยละ3แล้ว
อืม อ๋อได้ค่ะได้มากกว่านั้นค่ะเพราะว่าเวลาลูกค้าเนี่ยรับร้อยละ3แต่ติ๊นาร้อยละ5ค่ะ
แล้วก็ อืม
เอากำไรเอาเพิ่มไปเพื่อจะได้กำไรเพิ่ม
แม่ แม่ก็ยอมจ่าย
จ่ายค่ะจ่ายค่าไปโรงเรียนต่างหากนะคะ
แม่ก็ยอมจ่าย และแม่รู้ไหมว่าที่ผ่านมาลูกคนนี้เคยจิกเงินในกระป๋องด้วย
ทราบค่ะ
อ๋อทราบ แต่แม่ก็บอกว่าไม่เป็นไรลูกฉันเองประมาณนั้นใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
เราก็เหมือนกับใช้ชีวิตเหมือนเด็กที่มีความเขาเรียกเริ่มสนุกกับการใช้ชีวิตแล้ว
ค่ะ
เรียนหนังสือไปด้วยแม่ค้าขายมีเงินเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
ดูเหมือนชีวิตไม่ค่อยติดขัด
ไม่ค่ะ
ไม่ขัดสนอะไรเพราะว่าถ้าคนเราขยันสักอย่างนะ
ค่ะ ค่ะมีเงินเก็บอีกต่างหากค่ะสมัยนั้นตอนที่เรียน
มัน มีเงินเก็บ
เราได้เงินไปเราเอาหนมไปขายเราได้ที่เก็บเป็นคนเก็บเงินเก่งมากสมัยนั้นทองบาทหนึ่งก็400ก็ยังมีตังค์ยังมีตังค์มีเงินมีทองเก็บนะคะ
ครับ ตอนซื้อทองได้ตอนนั้นเรียนอยู่ชั้นไหนอะ
ป.4 ป.4 ป.5 นั่นแหละค่ะเพราะว่าแม่เขาไม่ได้เอาเป็นได้นี่เขาให้เก็บไว้เลยติ๊กก็ได้ซื้อทองเก็บเขาจะมีตลาด
ฮะ ประถมเนี่ยนะเด็กหญิงติ๊ดป.4
ค่ะ
ป.5
ค่ะ
เอาขนมที่คุณแม่ทำไปขายเก็บเงินไปเรื่อยๆถ้าเป็นเด็กคนอื่นเขาก็ใช้สุรุ่ยสุร่าย
อืม เงินที่ใช้กับแม่ค่ะ
อ๋อ นี่ก็คือเก็บและซื้อทองเลย
ค่ะเพราะ
ตอนนั้นบาทละ
ตอนนั้น400
400เราก็เก็บเป็นทองไว้เก็บทองได้ตั้งแต่อายุ11คือหมายว่าเก็บเงินไปซื้อทองตั้งแต่ตอนอายุ10ขวบ 11 ขวบ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าแม่เขาก็สะสมทองแต่ก่อนก็จะมีในตลาดอะเขาจะมีเล่นแชร์ทองมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาไปแจมกับเขาด้วยฝากเล่นด้วยนะพอถึงปุ๊บเขาก็ได้เราก็ได้ทองมาก็มีเงินมีทองเก็บ
อ่า ครับ ครับ อ่า หัวการค้าตั้งแต่เด็กๆเลยทีนี้ถามจริงๆว่าพอเราเป็นเด็กเนี่ยเราไปเรียนหนังสือเรียนเข้านานๆเข้าเนี่ยเราก็ต้องมีความฝันในเรื่องของทิศทางการทำมาหากินของเราตอนนั้นในใจค้าขายมาโดยตลอดแต่นึกไหมครับว่าอยากมีอาชีพทำอาชีพอะไรเป็นพิเศษที่เป็นอาชีพในฝันที่ชื่นชอบ
<laughs> ในช่วงนั้นจริงๆบอกว่าไม่ยังไม่เคยคิดเลยค่ะเพราะว่าเรายังไม่รู้สึกอะไรเลยก็เราก็ยังมีเงินเก็บแค่นี้เราก็มีเงินเก็บเราเป็นคนช่างเก็บพับแบมนี่เลี่ยมปิ๊บเลย
ครับ เก็บเงินได้นี่ ครับ ครับ
เป็นก็มีตังค์นะคะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นก็ใช้ชีวิตแบบนี้แหละปกติสุขดีเราก็เรียนไปเรื่อยๆจนถึงโตขึ้นไประดับมัธยมและชีวิตการเรียนเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็เลย ค่ะ ค่ะ มัธยม ชีวิตการเรียนก็เรียนได้ก็ไม่ถึงว่าเก่งก็ถือว่าถูรูถูกกังไปก็จบได้
ครับ และท้ายที่สุดไปจบมาทางด้านไหนยังไงครับ
จบ จบมัธยม3ค่ะ
ครับ
ทีนี้พอไปเรียนจบพอจบมัธยม3ปุ๊บสมัยนั้นเขามีเรียนพยาบาลมีเรียนเกษตรนะคะมีให้เลือกเรียนเขาก็มีหลายอันนั่นแหละแต่ว่าตัวเองเนี่ยได้ไปอยู่ห้องเกษตรก็มีความรู้สึกอยากเรียนเกษตร
ครับ อืม
ทีนี้พ่อเข้ามามีบทบาทแหละ
ครับ
พ่อที่ไม่ได้อยู่ไม่ค่อยได้ดูแลแหละแต่เขาก็เราก็ยังวิ่งขอตังค์เขาบ้างอะไรบ้างใช่ไหมคะก็เลยบอกว่าจบแล้วพ่ออยากให้ไปเรียนบัญชี
ครับ
พ่อบอกให้ไปเรียนพิมพ์ดีดนะเรียนบัญชีงู้นงี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หรือไม่ก็จะเลือกเรียนพยาบาลเอาไว้ดูแลพ่อตอนแก่
ครับ
ก็บอกที่ไม่ชอบนะไม่ชอบเขาบอกพ่อที่อยากเรียนเกษตร
อืม ครับ
ที่อยากเรียนเกษตรตอนนั้นสมัยนั้นเด็กแถวบ้านก็จะไปเรียนเกษตรบ้านอำเภอชลบุรีนะคะสัตหีบนะคะพ่อบอกว่าถ้าจะเรียนเกษตรมานี่มาหาพ่อ
อืมอืม ครับ
นี่ก็ไปอย่างดีเลยนึกว่าจะได้เรียนนึกว่าพ่อจะสนับสนุนแล้วก็จะให้เรียน
ครับ
พ่อบอกว่ามาลากสายทำงานสับปะรดอะเนี่ยเดี๋ยวเกษตรเดี๋ยวพ่อจะฝึกให้
อืม พูดง่ายๆก็คือพ่อบอกว่ามาช่วยพ่อเดี๋ยวจะรู้เรื่องเกษตรไปเอง
เดี๋ยวรู้เรื่องเกษตรเองนะคะติ๊กก็เลยประชดไม่เรียนไม่เรียนก็ไม่เรียนแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วค่ะ
อ่า ครับ ครับในที่สุดก็ไม่เรียนเกษตร
ไม่เรียน
แล้วแล้วพอเป็นวัยรุ่นแล้วพอจบจากม.3ปั๊บใช้ชีวิตยังไงต่อล่ะฮะเพราะว่าพอเราไม่เรียนต่อเราก็ว่าง
ก็ไม่ได้เรียนอะไรเลย ใช่
ทำยังไงฮะ
ทำงานค่ะ
ทำงาน
มีที่โรงแถวนิคมกิโล12เนี่ยแถวระยองนะคะจะมีโรงงานสับปะรด
ครับ
มีโรงงานสับปะรดเป็นโรงงานแรกของนิคมตรงนั้นเลย
ครับ
ตอนที่สมัยเรียนอยู่ม.3เนี่ยเขาเคยเอาเด็กนักเรียนมาฝึกงานนะคะตัวเองก็ได้ไปเข้าไปทำด้วย
ครับ ครับ
ได้ไปเป็น QC ได้ไปเป็น QA ตรวจเช็คอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พอจบนั้นปุ๊บตัดสินใจไม่เรียน
ครับ
พอตัดสินใจไม่เรียนปุ๊บก็เข้าโรงงานก็ไปสมัครก็ยังได้เครดิตดีในส่วนของนี้เราเป็นเด็กขยันในการทำงานเขาก็ให้เข้าไปทำ
อืม ครับ
QA ตรวจเช็คแกนสับปะรดอะไรเหมือนเดิมทำงานในโรงงานค่ะ
ครับ อืม ก็ได้ทำงานที่แรกเป็นโรงงานสับปะรด
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ชีวิตของการเป็นวัยรุ่นที่เข้าไปในที่ทำงานเราก็ทำงานแล้วก็มีเงินเดือน
ค่ะ
แล้วก็มีโอที
ใช่ค่ะ
แต่เห็นว่าก็ใช้ชีวิตอยู่ไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็เริ่มต้นที่จะมีเป้าหมาย มีความฝันในชีวิตใน
ค่ะ
step ต่อไปใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ก็หลังจากที่ได้เข้าไปทำในโรงงานแล้วเนี่ยก็อยากได้แล้วอยากได้เงินเป็นคนที่ชอบเก็บเงินชอบเก็บทอง
อืม ครับ
อยากสะสมตรงนี้มากๆเลยก็ไป
มา เป้าหมายตรงนี้นี่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าทำงานอยู่ที่โรงงานแล้วแต่ยังอยากเก็บเงินเก็บทองต่อแล้วเด็กหญิงติ๊ดหรือคุณลัดดาวัลย์เนี่ยจะวางแผนการใช้ชีวิตต่อไปอย่างไรช่วงหน้ากลับมาคุยกันนะครับ
ลูกก็โตขึ้นทุกวันน่ะแล้วติ๊ดมองอนาคตยังไงติ๊ดจะรอเกาะ
อ่า
รอให้สามีเลี้ยงเหรอแล้ววันหนึ่งคำที่จุดคิดหนักๆเลยก็คือวันหนึ่งถ้าทิยุทธเป็นอะไรไปล่ะเขาเป็นพี่น้องกันถ้าทิยุทธเป็นอะไรไปติ๊ดจะเริ่มต้นชีวิตตอนนั้นเหรอ
อ่า อืม อืม
ทำให้ติ๊ดเริ่มคิดแล้ว ก็ลองดูพี่ลอง